มาก่อนเวลา 6 นาทีนะฮะ ผู้โดยสารลงจากชั้นหนึ่งด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
มีผู้โดยสารลงจากชั้นหนึ่งด้วยนะฮะ
ที่นี่สถานีรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 ต้นทางสถานีรังสิตปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดใช้ความบริเวณบันไดก่อนขึ้นลงถึงบริเวณข้อต่อของขบวนรถหรือผู้โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายไว้รอด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
มีทั้งผู้โดยสารแล้วก็สินค้าลงนะฮะ มาสองก็จะไล่ตามมานะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 352 ต้นทางจากสถานีราชบุรีสุดปลายทางสถานีธนบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1